ภาวะวิตกกังวล อะไรก็ตามที่เป็นภาวะแปลว่าอะไรคะ อยู่กับเราแป๊บหนึ่งเนาะ อยู่กับเราแป๊บหนึ่งแปลว่ามันก็โอเคอะ ทุกอย่างไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปเนาะ ไม่มี ไม่มีอะไรครับ ไม่มีคำว่าตลอดไปถูกไหมคะ <laughs> ไม่มีคำว่าตลอดไปนะ เราพูดว่าภาวะเศร้า ภาวะเครียด ภาวะวิตกกังวล เป็นการตอบสนองแบบ normal อะ คือแบบก็ ก็เหมาะสม มีตัวกระตุ้นมา มีสิ่งที่ควรกังวล เราก็สมเหตุสมผล เราก็เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นอยู่กับเราในช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อเราสามารถบริหารจัดการสิ่งที่กังวล หรือบางทีสิ่งที่เรากังวลยังไม่หายไปนะ แต่ว่าเราบริหารจัดการความกังวลของเราได้ ก็ทำให้เราอยู่กับมันได้นะคะ โอเค แต่ฝั่งที่เป็นโรค ใดๆก็ตามที่เป็นโรคหมายถึงอะไรคะ เอ่อ ภาวะนั้นมันอยู่กับเรายาวนานนะ ยาวนานจนกระทั่งทำให้กระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะ หรือว่าร่วมกับมีอาการทางกายอื่นๆ หรือว่ามีพฤติกรรมเปลี่ยน เอ่อ หรือกระทบกับ การใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามันก็เริ่มจะใช้คำว่า disorder ใช่ไหมคะ แปลว่าอะไรที่มันเคย order มันแปลกไปแล้ว มันไม่ order แล้วนะคะ มันไม่เป็นไปตามระบบที่ควรจะเป็น สไลด์ถัดไปเลยค่ะ normal anxiety นะคะ ก็โอเค ก็เราจริงจริงๆ ถ้าพูดถึงเมื่อกี้กันไปแล้วก็ หลายๆท่านคงนึกภาพออกว่าความวิตกกังวลที่เป็น normal หรือเป็นปกติทั่วไปมันเป็นอย่างไร เช่น โอเค มันก็อาจจะมีภาวะทางกายร่วมด้วยนะ ตื่นเต้นใช่ไหมคะ สมมติวันนี้เดี๋ยวต้องไป present งาน ก็มีการตื่นเต้น เอ่อ มือสั่น เสียงสั่นหน่อยนะ หรือว่าไอ้คืนก่อนที่เราจะไปสมัครงาน หรือจะไปทำงานสำคัญเนี่ย ก็กระสับกระส่ายนิดนึง นอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ มันก็เกิดขึ้นได้ โดยที่ไอ้สิ่งที่เรากังวลหรือสิ่งที่เรากลัวมัน มัน มันมีจริง อ่า มันมีจริง มันสมเหตุสมผลนะคะ แต่ว่าอย่างว่านั้นพอใช้คำว่าสมเหตุสมผลน่ะ จริงๆเคย discuss กันเรื่องนี้กับอาจารย์นักจิตวิทยาหลายท่านน่ะ บอกว่า เอ๊ะ เราใช้คำว่าสมเหตุสมผลกับ กับทุกคนได้ไหม ได้ไหมคะ ความสมเหตุสมผลของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ อย่างสมมติว่าเคยรับโทรศัพท์ เอ่อ ฮอตไลน์อย่างเงี้ยค่ะ คนสายส สมัยก่อน อันนี้ อันนี้ก็เคยรับแบบสมัยแบบทำงานใหม่ๆแบบสายด่วนที่เข้ามาเลยคือ คือเครียดมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องซื้อของขวัญให้เจ้านาย ของขวัญให้เจ้านาย คือ ณ ตอนนั้นคือแบบซื้อของขวัญให้เจ้านายนี่คือแบบต้องโทรหาสายด่วนเลยเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ความเครียดของแต่ละคนมันไม่เท่ากันถูกไหมคะ มัน เขาตัดสินใจไม่ได้อะ ตัดสินใจไม่ได้จนกระทั่งมันกระทบกับ ทำยังไงอะ แล้วจะต้องซื้อยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็ ก็ ณ ตอนนั้นน่ะ คือ อืม <tsk> มันเครียดไหม นะ การซื้อของให้เจ้านาย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า โอเค โดยการที่เราให้บริการให้คำปรึกษาในภาวะฉุกเฉินเนี่ย ก็แปลว่า คือคนปกติทั่วไป เป็น แต่เป็นเราทั่วไปเราก็ เรา เราทำไงคะ เวลาเรากังวลเรื่องซื้อของให้เจ้านาย เราก็โทรหาเพื่อนเปล่า เราก็โทรหาหรือปรึกษาใครก็ตามที่เราปรึกษาได้ ถ้า ว ครั้งนั้นเขาเครียดเรื่องซื้อของขวัญให้เจ้านาย แต่เขาต้องมาโทรหาสายด่วน นั่นแปลว่าอะไรคะ อ๋อ เขาอาจจะไม่มีใครให้พูดคุยจริง ๆ เลยก็ได้เนาะ หรือว่า ความกังวลของเขามันไต่ขึ้นไปในระดับที่มันเครียดแล้วจนมันเกิดผลกระทบอะไรกับเขาบ้าง อะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในความสมเหตุสมผลของแต่ละคนมันก็คงต้องมานั่งพิจารณากันแหละเนาะ จะรีบตัดสินว่าอะไรเหมาะสมหรืออะไรสมเหตุสมผลเนี่ย ก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องคิดก่อนนะ ก็ต้องคิดก่อนนะคะ โอเค หรือบางทีคนไข้ที่โรงพยาบาลแบบก็เครียดอะ มาละในคลินิกคลายเครียด บอกว่าเครียดเพราะเคี้ยวของกรอบแล้วมีเสียงดัง อย่างเงี้ย มันได้ไหม <chuckles> เราก็โอเค ก็เคี้ยวของกรอบมันก็ต้องมีเสียงดังไม่ได้เหรอ แล้วทำไม แล้วมันยังไงอะ มันทำไมมันต้องกังวล ทำไมมันต้องเครียด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ก็ ก็แต่ว่าอันนั้นมันเป็น มันเป็น มันเป็นความทุกข์ของเขาอะนะ แต่ว่าอันนี้เรา เราก็เริ่มเห็นโทนของมันแล้วนะว่ามัน มัน มันจะ normal ไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะเมื่อกี้เราบอกว่ามันเป็น real อ่ะ ถ้า ถ้าฝั่ง normal anxiety ก็คือเป็น realistic fear ใช่ไหมคะ เป็น เป็นความกลัวที่มันจริง แต่อันนี้ก็คือแบบ เราเริ่มจะแบบว่า โอเค โอเค มันโทนมันไปยังไงนะ มันจะเริ่มแบบ เอ๊ะ เคี้ยวของกรอบแล้วมีเสียง แล้วมันมีเสียงอะไรอีกไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องแบบ explore หรือจะต้องแบบสำรวจ หรือจะต้องแบบขยายความเพิ่มว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ไอ้ความกังวลที่มันยังปกติอยู่ นั่นหมายถึงว่ามันก็จะหายไปได้เมื่อเหตุการณ์หรือเมื่อตัวกระตุ้นมันหายไปถูกไหมคะ หรือว่ามันดีขึ้น หรือว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วเราก็ปรับตัวได้ดีขึ้น แต่ว่า พอมันเลยมาถึงขั้นที่มันเป็นความเจ็บป่วยหรือความไม่สบายเนี่ย แปลว่า แม้ว่าเหตุการณ์นั้นไม่อยู่แล้ว เหตุการณ์นั้นบรรเทาเบาบางลง หรือว่า หรือว่าผ่านมานาน แต่ว่าก็ยัง ยัง ยังปรับตัวไม่ได้ อะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะยังมีการแบบ ตื่นตัวอย่างหนักทุกครั้ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าก็ยังจะมีแบบฝันร้ายซ้ำๆ หรือว่ามันกระทบขนาดที่ทำให้เราแบบไม่อยากเข้าสังคมอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ โทนหรือว่าระดับความเข้มข้นรุนแรงของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมากขึ้น มันคงอยู่ยาวนาน แล้วก็เรียกอันนั้นว่า มันน่าจะเป็นโรคนะคะ ค่ะ ถัดไปเลยค่ะ โอเค เอ่อ เวลาแบบเรา เราหา คำว่าโรควิตกกังวลนะ ไม่ว่าแบบ เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าในอินเทอร์เน็ตเขาจะบอกว่า โอเค แบบคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ หมายถึงว่า คุณไม่ได้เป็นกังวลอยู่คนเดียวนะ คือแบบหลายๆคนทั่วโลกเนี่ยเขาก็เป็นกัน อย่างบางที่ อย่างแบบเหมือนอย่างเคย เคยไปอ่านของแคนาดาหรือของอเมริกาค่ะ เขาก็เปรียบเทียบว่า เออ มีประชากรของเขาอะที่เป็นโรค หรือว่าที่ต้องได้รับความช่วยเหลือ จากเนื่อง อันเนื่องจากความกังวลหรือภาวะวิตกกังวลเนี่ย แบบ เป็นร้อย ร้อยล้านคน หลายหลายร้อยล้านคนน่ะนะคะ ซึ่งแปลว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ บ่อยเนาะในประชากรทั่วไป แล้วกลับมาดูที่ตัวเรา เช่นกันนะคะ โอเค อันนี้ก็เอามาให้ดูว่า เอ่อ มันก็มี จริงๆมันมีสำรวจของหลายๆประเทศนะคะ เอามาให้ดูว่าโดยรวมๆเนี่ย เวลาเราพูดถึง ภาวะวิตกกังวลใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปแยกกลุ่มกันว่ามันมีอะไรบ้างอะเนาะ เขาบอกว่า เอ่อ ในกลุ่ม มัน มันก็มีพอๆกันนะคะ อย่างแบบคนที่เป็นแบบโรคกลัวเฉพาะอย่าง หรือว่าเป็นการกลัวสังคม หรือว่าเป็นโรค เอ่อ กังวล กังวลทั่วๆไปใช่ไหม บาง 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 บางอาจารย์เขียนว่ากังวลไปทั่ว บางบอกว่ากังวลทั่วไป <laughs> ก็เรียกว่าเป็นความกังวล generalized anxiety disorder อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นความกังวลการแยกจากเงี้ยก็จะเกิดบ่อยๆในเด็ก